ชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสบดีโคจรควงคู่กับดาวพระอาทิตย์ในช่วงเดือนเมษายน จะเกิดโชคเกิดชัยเกิดสิ่งที่ดี ทำอะไรต่างๆจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนขอเพียงคุณขอความร่วมมือช่วยเหลือดาวคู่มิตรใหญ่ควงคู่กันมานะครับจะได้ปัญญาได้องค์ความรู้มีการพัฒนาตนพัฒนางานพัฒนาชีวิตนะครับนะในดวงชะตาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยได้องค์ความรู้ที่ดี หากไปศึกษาจะได้องค์ความรู้ที่ดี คือบางปีเนี่ยถ้าดวงเราไม่ดีเนี่ยเราไปศึกษาอะไรบางทีเนี่ยมันก็ไม่ดีกับเราหรอกถึงมันดีมันก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่ในช่วงนี้ถ้าหากคุณไปศึกษาอะไรเนี่ยนะครับจะได้องค์ความรู้ที่ดีได้ปัญญานะครับที่มาเปิดปัญญาเปิดโอกาสนะครับให้กับคุณนะครับเกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตาคุณได้นะครับจะมีเรื่องราวที่ดีนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวสุภเคราะห์สุภโชคสุภชัยแน่นอนนะครับแต่ในช่วงนี้ในดาวประจำตัวโคจรร่วมอาทิตย์บางคนได้เดินทางไกลบางคนได้ไปเกี่ยวกับต่างประเทศ บางคนได้กิจกรรมมงคลบางคนมีผู้ใหญ่ต่างจังหวัดติดต่อเข้ามาได้พูดคุยนะครับบางคนได้การช่วยเหลือสนับสนุนจากคนที่อาวุโสกว่าจากเจ้านายจากพ่อแม่จากญาติพี่น้องก็เกิดขึ้นได้ ท่านที่รอจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหลักทรัพย์ยวดยานพาหนะอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้จะสำเร็จ เป็นช่วง ที่จะได้ไปที่เก่า ไปสถานที่เก่าๆที่เคยไปมาแล้วก็ได้ บางท่านได้ไปวัดไปที่เก่าแก่ นะครับบางท่านได้ไปได้รับเครื่องรางได้วัตถุมงคลช่วงนี้ฝันแปลกๆฝันเห็นผีฝันเห็นวิญญาณ นะครับหรือว่ามีเทวดามาเข้าฝันนะครับนะบางท่านเนี่ยจะเห็นผีเลยล่ะในช่วงนี้ <laughs> หรือว่า ช่วงนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะคุณก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้สวดมนต์อธิษฐานจิตเป็นคุณอเนกอนันต์ในช่วงเดือนเมษายน บางท่านได้เจอญาติเก่า ได้เจอคนเก่าๆได้เจอแฟนเก่าได้เจอคนเก่าๆซึ่งได้เลยนะในช่วงนี้ เนี่ยเซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำถ้าหากคิดว่ามันอะไรมันจะ ดีอ่ะก็ทำนะครับเพราะมันจะดี อะไรคิดว่าไม่ดีก็อย่าทำเพราะมันจะไม่ดีนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะครับเป็นช่วงห้วงดวงชะตาที่ดาวพระพฤหัสจะย้ายด้วยในวันที่19นะครับ19 เมษายนเนี่ยไป1 ปีโดยประมาณก็คือ8 เดือนหลังเนี่ยพฤหัสเป็นราชาโชคเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุบางคนได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะบางคนได้บุตรบริวารได้สัตว์เลี้ยงได้ลูกได้หลานได้เด็กเข้ามาอยู่แนบชิดแนบใกล้บางคนรอปั๊มบุตรปั๊มติดนะครับในดวงชะตาเนี่ยท่านใดที่เคยมีเรื่องวุ่นวายใจกับบุตรบริวารจะบรรเทาเบาบางน้อยลงไปเกิดขึ้นกับชะตาได้ นะครับ ในช่วงนี้การรับบริวารใหม่เข้ามานะสำหรับ ท่านใดที่มีบริวารเนี่ยรับบริวารใหม่เข้ามาดีเพราะว่าดาวพฤหัสโคจรเคลื่อนเข้าสู่เรือนปุตตะ นะครับบางคนได้ลูกค้ารายใหม่นะครับนะ8 เดือนหลังเนี่ยนะบางคนเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดงานใหม่ไอเดียใหม่ในการพัฒนาชีวิตได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆดำเนินกิจกรรมใดๆเกี่ยวกับการศึกษา จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับดวงชะตาแน่นอนนะครับ ดาวเจ้าเรือนพันธุอยู่เรือนปุตตะบางคนซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยเคหสถานร้านสำนักงานก็เกิดขึ้นกับชะตาของคุณได้ เป็นช่วงห่วงดวงชะตาที่ ชาวลัคนาราศี ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีเรื่องดีๆแน่นอนนะครับนะในปีนี้ต้องบอกว่ามันเป็นพฤหัสเบงไปในจุดลาภะด้วยช่องทางรายได้ใหม่ นะครับตัวช่วยเรื่องเงินนะครับ ลาภผลต่างๆทางการเงินนะครับนะช่องทางโอกาสต่างๆจะเข้ามาแน่นอนนะครับดาวเสาร์อยู่ในเรือนพระราหูไป2 ปีครึ่ง ดาวเสาร์อยู่ในเรือนราหูไป2 ปีกว่า คือในช่วงนี้เนี่ยบางคนได้กิจการงานของตนเลยนะ เพราะดาว กระดุมพระไปอยู่เรือนสหัชชะ นะครับ มีท่านใดที่ทำงานขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มหาเงินได้มากขึ้นแน่นอนเพราะว่าพระเสาร์อยู่เรือนคู่มิตรในรอบ30 ปีบางคนรวบรวมเงินล้านหลายล้านได้ในช่วง2 ปีครึ่งนี้ ท่านใดรออนุมัติทางการเงินจะได้มานะครับ ท่านใดรออนุมัติทางการเงินจะได้มาแน่นอนนะครับดาวเสาร์อยู่ในมุมสหัชชะเนี่ยเกิดราศีนระของท่านเนี่ยนระเนี่ยมันทำให้ดวงชะตาเนี่ยจะมีทรัพย์สินเงินทองได้เหมือนเท้าพญาภายใน2 ปีครึ่ง นะครับ เรามากลับมาดูในดวงในเดือนนี้ดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวพฤหัสตลอดเลยนะครับตลอดเดือนเนี่ย นะครับก็ ไปสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับคุณแล้วจะได้สิ่งดีๆมานะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ไปพัฒนาตน นะครับแต่ว่าดาวพุธเนี่ยโคจรร่วมกับพระราหูระวังมีปากเสียงกับแฟนกับคนรักคนรักเจ็บป่วยระวังมีคู่กรณีคู่ความนะครับมีเรื่องทะเลาะกับแฟนกับคนรัก นะครับหรือกับต่างเพศก็ได้นะไม่ใช่คนรักก็ได้ กับเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานรวมถึงคนใกล้ตัวจะมีปากเสียงได้ง่ายๆคุณไปดูนะปีเดือนนี้ นะคุณไปดูนะเพราะว่าในดวงชะตาเนี่ยมันจะมีปากเสียงมีปัญหามันแปลว่ามีเพื่อนมีญาติมีเพื่อนร่วมงานเนี่ยผิดนัดคุณหรือผิดคำพูดกับคุณมีคนใกล้ตัวผิดคำพูดกับคุณแฟนคุณด้วยก็ได้ นะครับมันเป็นอะไรนักหนาช่วงนี้อะไรบางอย่างมันเลื่อนออกไปเอกสารบางอย่างมันเสียหายมันผิดพลาด มันหมดอายุมันได้ต่อ ก็เกิดขึ้นได้ในดวงชะตา นะครับมันเป็นลักษณะที่แบบว่า คุณคิดจะไปที่ไหนอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับอาจจะมีใครนัดคุณอย่างเงี้ยมันผิดนัดเราอะไรแบบเนี้ยระวังนิติกรรมเงื่อนไขสัญญาทุกประเภทนะถ้าโดยเฉพาะเรื่องงาน มันจะเขียนผิดจดผิดผิดพลาด นะครับมันก็เกิดขึ้นได้ เลยมีการแก้ไขก็ได้นะครับแล้วก็ดาวประจำตัวไปร่วมกับดาวพฤหัสบดีเนี่ย คุณจะมีคนรู้จักมากขึ้น ดาวประจำตัวคือพฤหัสบดีร่วมกับดาวราหูเนี่ย ถ้าใดที่ทำโซเชียลออนไลน์ต่างๆมีคนรู้จักมากขึ้นแต่ระวังถูกโกงมีคดีความ นะครับเกิดขึ้นกับชะตา นะแล้วรวมไปถึงว่าในดวงชะตาเนี่ย ดาวพฤหัสร่วมกับราหูเนี่ยมันแปลว่าสิ่งใดๆที่ทำบางครั้งมันจะมีการแบ่งส่วน หรือมันจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็เกิดขึ้นในบาง แต่ต้องบอกว่ามันจะมีดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในจุดอริด้วย ลาภะอริ นะครับมันจะได้ลาภผลบางอย่าง ที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเช่นเจ็บป่วยอย่างเงี้ยก็ได้หมอดีมารักษาอย่างเงี้ยของพังก็ได้ของใหม่อย่างเงี้ยนะครับ นะของพังก็ได้ของใหม่นะครับเข้ามาสู่ชะตา นะครับ นะก็เกิดขึ้นกับชะตาได้นะครับเพราะว่าเป็นดวงชะตาที่ดาว พระศุกร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนอริแล้วก็มีดาวอังคารเล็งจุดเกิดคุณก็จะได้เป็นลักษณะของ เป็นลักษณะแบบ มันจะมีเด็กมาชอบก็ได้นะครับหรือว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้มีรักลับๆมีรักที่ปกปิดซ่อนเร้นมีรักที่เปิดเผยไม่ได้ นะครับ มีรักที่เปิดเผยไม่ได้ก็เกิดขึ้นกับชะตาได้นะครับ ก็อาจจะแปลอย่างว่ามีเรื่องปกปิดทางความรักหรือแฟนคุณมีเรื่องปกปิดคุณคุณมีเรื่องปกปิดแฟนก็เกิดขึ้นได้แล้วคุณจะมีอารมณ์หุนหันพลันแล่นใจร้อนมากขึ้น จะแปลว่ามีเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับนำความพึงพอใจบางสิ่งมาสู่คุณด้วยก็ได้แบบคาดไม่ถึงเขาจะช่วยเหลือบางอย่างคุณแบบคาดไม่ถึงสิ่งที่เขาไม่เคยช่วยจะช่วยอะไรลักษณะนี้ คุณจะได้เครื่องรางได้วัตถุมงคลที่ดีนะถ้าบูชาในช่วงนี้นะครับแล้วก็เรียนรู้อะไรก็จะดีนะครับแต่ระวังเลือดตกยางออกเกิดบาดแผล นะเกิดขึ้นตามร่างกายเกิดขึ้นได้ นะในดวงชะตาดาวพระพุธเนี่ยร่วมกับดาวพฤหัสร่วมกับอาทิตย์เป็นดาวคู่3ดวงเนี่ยการผุดโปรเจกต์ใหม่ไอเดียใหม่ต่างๆจะนำความสำเร็จเข้ามา ในช่วงนี้สำหรับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผมมีอยู่3ศาสตร์ ผมมีอยู่3ศาสตร์ที่ใช้จริงเปลี่ยนแปลงชีวิตจากติดลบจนมีเงินหลายล้านนะเสียภาษี7หลักต่อปี นะครับนะยังต่ำนะครับก็ต้องบอกว่าศาสตร์แรกคือจิตศาสตร์จริงๆเนี่ยผมเป็นคนเรียนรู้วิชาโหรผมรู้ว่าดวงผมเลยไม่ค่อยรวยอ่ะไม่รวยอ่ะไม่มีเงินขนาดนี้ผมก็เลยหาวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายปีมาก่อนชีวิตผมมันติดลบไง คือผมมี2ปริญญานะเป็นวิศวกรและเป็นราชการครูมาก่อนด้วย นะครับมีจบปริญญาตรีกับปริญญาโท นะครับแล้วก็ เป็น2อาชีพทีนี้ตอนนั้นเนี่ยมันติดลบหลายปีมาก่อน ทั้งแฟนทิ้งอกหักมีหนี้ ชีวิตกระจอกอะล้มเหลวมากนะครับผิดหวังนะครับก็เลยไปออกบวชทีนี้ไปเห็นวงจรการเกิดจิต ผมปิ๊งแวบไอเดียเลยผมหาแนวทางการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพราะว่าเรายังอยู่ทางโลกอยู่ถ้าเราไปกรรมฐานมันเป็นการละ อารมณ์เป็นการอุเบกขามันทำให้เราไม่สร้าง เราก็จะไม่เอาอะไรเลย นะครับเราไม่สร้างชีวิตเราเลยถ้าไปอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์พระเราจะ ตัดออกบวชอะตลอดชีวิตเลยนะครับแต่เรายังไม่อยากไปจุดนั้นทีนี้นะผมก็ได้วิธีการนี้มาทีนี้ผมก็ไปศึกษาต่อ เป็นศาสตร์ของพระฤาษีเป็นศาสตร์ของกษัตริย์ยุคกรีกโบราณเขาใช้เปลี่ยนแปลงดวงชะตา สามารถที่จะ คอร์สนี้นะผมไม่ต้องพูดยาวคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์เรียนที่บ้านเรียนด้วยตัวเอง นะครับเป็นข้อมูลลับเป็นข้อมูลเด็ดนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในคอร์สสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านเป็นวิธีการเปลี่ยนแปลงวงจรจิตที่ผมใช้กับชีวิตจริงของผม จนผมมีเงินหลายล้านพ่อแม่ไม่มีมรดกไม่มีอะไรให้ผมเลย นะครับจนผมมีหลายล้านนะต้องบอกมาแบบนั้นแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่าระบบดวงของเรามันไม่เหมือนกันนะครับเราจะมั่งคั่งขึ้นจะรวยขึ้นเราจะเห็นแนวทางจากจิตคุณจะได้จิตใหม่คุณจะได้ชีวิตใหม่หากคุณเอาความลับนี้ไปทำผมเคยส่งไปให้คนใกล้ตัวศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คนหนึ่งเขาก็ใช้เปลี่ยนแปลงตัวเองเวลาสั้นมากนะครับ มีอีกสองศาสตร์คือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์อันแรกเนี่ยมันเป็นความรู้และประสบการณ์และเป็นวิธีการ โบราณนะครับด้วย เป็นศาสตร์ที่ดีที่ทันสมัยตลอดเวลาถ้าคุณเรียนนะใครก็เรียนได้นะไม่จำกัด การศึกษาได้ทุกการศึกษา ผมไม่พูดทฤษฎีผมบอกวิธีการไปเลยคุณต้องทำ1 2 3 4 5คุณจะได้แนวทางจากจิตคุณจะได้ระบบชีวิตใหม่ คือจิตเนี่ยเป็นนกลไกเดียวกับจักรวาล จิตคุณเนี่ยมันเป็นนามธรรมเป็นธรรมชาติเชิงนามธรรมเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา คือคุณจะเปลี่ยนวงจรจิตเนี่ย คุณต้องมีวิธีการรับที่ผมจะบอกคุณ แล้วพอคุณเปลี่ยนวงจรจิตได้ วงจรชีวิตคุณก็เปลี่ยน สภาพชีวิตคุณก็เปลี่ยน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆฉะนั้นแล้วเนี่ย ในคอร์สออนไลน์ความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านนะครับ นะก็สนใจก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างหรือหน้าช่อง TikTok ลงทะเบียนเข้าเรียนได้เลยมีค่าเรียนสำหรับคนเอาจริง นะครับคนไม่กล้าซื้อความรู้ไม่กล้าแบบนั้นอ่ะคือไม่ต้องเรียนนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ยมีอีกสองศาสตร์คือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์ นะครับเป็นศาสตร์ว่าด้วยความเชื่อจริงๆเนี่ยศาสตร์พุทธศาสตร์โหราศาสตร์เนี่ยเราจะเอา ดวงชะตาเราเนี่ยมาหาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้า เพื่อรับเอากลไกจักรวาล เป็นกลไกจักรวาลและตำแหน่งดวงดาวเนี่ยเรามองไม่เห็นหายใจเอาอยู่ทุกวันนี้ก็เกิดจากกลไกจักรวาลระบบสมองเรามันแคบมันชอบจำกัดชีวิตตัวเอง นะครับมันทำให้มันไม่ได้วิธีการจากจิตนะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะเอาเครื่องรางเนี่ยมาบูชา เป็นเครื่องรางที่สร้างจากดวงชะตาเราคือวันเดือนปีเกิดคือตำแหน่งดวงดาวเรานั่นแหละวันเดือนปีเกิดเราคือตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าช่วงแม่คลอดน่ะ นั่นแหละคือวันเดือนปีเกิดเราเป็นกลไกจักรวาล ทีนี้เรามาสร้างเครื่องรางในช่วงกลไกตำแหน่งจักรวาลใหม่ทำให้ได้ดวงชะตาใหม่หรือว่า มันเป็นความเชื่อนะศาสตร์นี้นะครับแล้วเอามาบูชาเกิดเรื่องอัศจรรย์ต่างๆมากมายหลายท่านนะครับนี่ผมเอามาให้ตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะ เนี่ยเขาส่งบัญชีมาให้ผม3 ล้านเนี่ยเป็นเพื่อนอยู่ในไลน์อยู่เลยเนี่ย นะครับเนี่ย3 ล้านเนี่ย แล้วเขาบอกมาว่าเนี่ย บูชายันนวคุณได้รับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมเนี่ยมา4 ล้านถูกหวย3 งวดขอบพระคุณอาจารย์ชัยเสริฐที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆสาธุ นี่เป็นวิธีการจริงนะ ที่มีคนสำเร็จจริงนะครับแต่ต้องบอกว่าผมปกปิดข้อมูลหลายท่านผมเอาให้ดูคร่าวๆเฉยๆอยู่ที่ท่านนะครับถ้าตั้งข้อแม้กับตัวเองเยอะเกินไปนะครับชีวิตก็ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ผมแนะนำศาสตร์ความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้าน นะครับมีคน ไลน์มาบอกผมอยู่เนี่ย วิธีการจากจิตที่ให้มาเหนือความคิดจริงๆใช้เวลาไม่นานลองไปใช้ไอเดียหลายล้านจากจิตมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแล้วแต่นะ ความพึงพอใจของท่าน นะครับสำหรับท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่นะครับลิงก์ไลน์แอดด้านล่างหน้าช่อง TikTok นะครับ สวัสดีครับ